อือหือ มันคือตัวลิ้นหมาครับ ฝนตกนี่มากันเต็มเลยนะครับ เยอะแยะมาก ดูตัวลิ้นหมาพี่ นี่เอามีหดได้ด้วยว่ะ มันมีหนวดสองหนวดอยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้มันตกใจมดแน่เลย วันนั้นเจอไอ้ตัว ไอ้อะไรวะหนอนหัวขวานอะเคยเห็นปะ มันอยู่ในห้องน้ำไหม มันไต่มาจากไหนไม่รู้อะเวลาน้ำฝนตกน้ำท่วมอะ อืม
นี่ถ่ายได้ไหมพี่ เครื่องนะ
ตายไปหนึ่งตัวแล้วโดนใครเหยียบวะเนี่ย น่าสงสารเนี่ย น่าจะถ่ายได้นะอันนั้นอ่ะ อือหือแต่อันนี้เหมือนปลิงมากเลยหนู ตัวที่โดนในเนี่ยเหยียบอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับ ผิวหนังของมันครับ มัน ลาโลกนี้ไปแล้วครับ อือหือ นอกนั้นก็มีอีก กิ้งกือครับ กิ้งกือนี่เยอะมากเลย อือหือ แต่ตอนเด็กๆพี่เคยเห็นกิ้งกือมันตัวใหญ่กว่านี้นะ อันนี้มันเป็น
มันคนละพัน
คนละพันธุ์แน่เลยนะ โอ้ดูขานะครับ อือหือ มันไม่มีเดินสะดุดขาตัวเองเลยนะ โอ้โห
เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวให้สแกนก่อน
กิ้งกือขาเยอะแต่วิ่งไม่เร็วอ่ะ
แต่ว่าถ้ามันร้อนๆอ่ะโฮมมันไปเร็วเลย
ครับ ไอ้กิ้งกือเหรอครับ
ถ้าสมมติ ถ้าสมมติพื้นที่ที่มันอยู่อ่ะพื้นที่มัน
หรือตัวไอ้นั้น อ๋อหมายความว่าถ้าพื้น
มันก็จะร้อนตีนมัน
ถ้าพื้นผิวถนนมันร้อนใช่ไหม
เออพี่เคยเห็นแล้ว
มันก็จะวิ่งไวขึ้น
พี่เคยเห็นแล้วแล้วมันก็ทนไม่ได้พ่อ
โอ้โห
มันจะเข้ารูมันอยู่บ้านอยู่บ้านพี่เป็นตัวใหญ่
ไอ้กิ้งกือใช่ไหมครับไอ้ผมที่อุทัยเนี่ยแหละครับ
ใช่ พี่เห็นแล้วพี่ขนหัวลุก
อืม
นี่แหละคือสัตว์ที่พี่ไม่ชอบที่สุดเลย
คือกิ้งกือ
ใช่ มันมีมันมีเรื่องเล่า
อันนี้มัน ว่า
แม่พี่ว่า พี่นะสมัยเล็กน้อยนะ
อืม
ลงรู้จักต้นนุ่นอยู่เนาะ
อ่าต้นต้นงิ้วต้นนุ่นอ่ะ
อ่าต้นนุ่นน่ะวันนี้พี่ไปเล่นอยู่ใต้นั้นพี่ยังพูดว่าทันได้ชัดเลยแม่ว่า
อืม อ่า
พี่ไปเอาปอกพี่คือมาแหวนนุ่นแหวนนุ่นสินะแม่ว่า <laughs> วันนี้
<laughs> เอามาใส่นิ้วเล่นเหรอ
เออแม่ก็เลยว่าไม่ใช่มันปอกกิ้งเกลือพี่แบบมือกลางแบบนั่นเลยนะตกใจสุดขีดอ่ะ
กลัวเลย อืมก็เลยมีปมกับกิ้งกือไง
ไม่รู้ว่าใช่ไหมกับ มันฝังใจอ่ะลุงอาจจะเป็นไปได้อยู่เนี่ย
อ๋อ
ก็เลย
เหมือน
แม่พี่ให้พี่ไปหาฟางเนาะ
อืม
วันนี้พี่ไปเจอตัวนั้นพี่ได้แต่สาแหลกทางบ้านเรียกสาแหลกนะ ไปเอาฟางมาให้ควายนะ
อ๋อ
พี่ก็ได้ฟางมาจากน้อยนึง กองฟางมันจะมีไอ้ตัวกิ้งกือใหญ่ๆอยู่นะ
อ๋อ
พอไปเห็นนะ พี่กลับมาเลยหนูไม่เอาเลย
นี่นี่มันมีสองตัวมันวิ่งวิ่งตามกันแล้ว ถ้าเราไปโดนมันมันก็จะขดอ่ะเนาะ
ใช่
อ่าเอาลองเขี่ยดูดิ
นี่ไงจ้า
อิ๊ย โหไปละหนึ่งตัว
กินแล้ว
อิ๊ย ไปแล้วใบหวยครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ งวดนี้แหละ